สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะ หลังบ้านชากาแฟก็เป็นช่องแบ่งปันสอนสูตรเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพให้กับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูกราโนล่ากล้วยหอมปั่นนมสด Hokkaido นะคะ ก่อนจะไปรับชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ ไปดูวัตถุดิบที่จะใช้ในเมนูนี้กันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีกล้วยหอม กราโนล่า นมผง Hokkaido เมอิจินะคะ นมข้นจืด นมข้นหวาน ผงปั่นเฟรปเป้ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ กราโนล่าปั่นกล้วยหอมนะคะ วิจะใช้กล้วยหอมอยู่ที่ 1 ลูกนะคะ ใส่กล้วยหอมลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ตามด้วยกราโนล่านะคะ กราโนล่าเพื่อนๆเลือกยี่ห้อตามชอบได้เลยค่ะ กราโนล่า 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นมข้นหวานอัตราส่วนที่ 60 ml เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ ความหวาน นมข้นหวาน 60 ml ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ กวาดนมข้นหวานลงจากแก้วให้หมดนะคะ นมข้นจืดอัตราส่วนที่ 60 ml ค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยนี่เลยนะคะ นางเอกของเราค่ะ
นมสดชนิดผงข้อดีก็คือสามารถเก็บได้นานนะคะ
นมสด Hokkaido นะคะ อัตราส่วนที่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์กับอีกครึ่งแก้วนะคะ เทลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ผงปั่นเฟรปเป้ 1 ช้อนชาค่ะ ผงปั่นเฟรปเป้นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยววิจะไปปั่นเลยนะคะ ผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ เรามาดูเครื่องดื่มกันเลยค่ะ ว้าว ว้าวมากเลย หอมมากเลยนะคะ หอมทั้งกล้วยหอมแล้วก็หอมนมสด Hokkaido ด้วยค่ะ เดี๋ยววิจะไปเทใส่แก้วเลยนะคะทุกคน เทเครื่องดื่มแล้วลงแก้วไปเลยค่ะ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เครื่องดื่มสร้างอาชีพสูตรน้ำปั่นพารวยนะคะ เนื้อเนียน smooth มากเลยค่ะ โอเคไหม
เคไหม
ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูกราโนล่าปั่นกล้วยหอมนมสด Hokkaido นะคะ สูตรอร่อยทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ มาแล้วนะคะ เมนูกราโนล่ากล้วยหอมปั่นนมสดนะคะ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านสูตรอร่อยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ Smoothies กราโนล่ากล้วยหอมปั่นนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ วินำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เมนูนี้เหมาะกับลูกค้าที่รักสุขภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถแนะนำเมนูนี้ให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยววิจะชิมความอร่อยให้เพื่อนๆดูค่ะ ดูดทีเดียวไม่พอนะคะเพื่อนๆ เมนูเด็ดเลยนะคะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกับวิกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เดี๋ยววิจะไปกินกราโนล่าปั่นกล้วยหอมต่อนะคะ บ๊ายบาย